ไตไอ้เด็กปากกลางไม่รู้กว้าง
อะไรนะ
แบบเนียง
เหนียงแบบไหนอะมันคล้ายๆลูกสตอไหม
ไอ้นั่นเนียงไม่ใช่เนียง
แล้วเหนียงมันแบบไหนอะ
แบบ คือแบบแผงอะ
อะไรนะ
แบบแผง
แผงแบบไหน
คือ หยับโยง รู้จักไหมหยับโยง
อ๋อที่มันเป็นกระบอกใช่ไหม เอาไม้ไผ่ทิ่มแล้วมันมีกระสุน
ไอ้นั่นจะโป้งไม่ใช่หยับโยง ไอ้นั่นตียิงเด็ก
แบบไหนฉันไม่รู้เรื่องอ่ะ
คือมัน ตามภาษาพจนานุกรม เขาเรียกว่าน่วม ไม่เคยได้ยินพจนานุกรมน้อย รู้จักไหมน่วม
อะไรนะ
น่วม
อ๋อแบบนี้ก็ใส่มือนักมวย
ผ่อนน่วมไหมน่วม ไม่จำรู้ เข้าใจไหม นะ เข้าใจใช่ไหม
ไม่รู้อะไรอ่ะ แล้ววันนี้ฉันจะไปวันนี้เลย แม่ ไม่อย่าตามลูกไปอีกนะอับอายขายหน้าเขาเข้าใจไหมอ่ะ แม่รู้อะไรแต่งตัวไม่อินเทรนด์เลยอ่ะ
แม่ว่าแม่ไม่อินเทรนรุ่นก็อินเทรนอยู่ แม่ปวดเจ้าโหกไปกลางแล้ว อย่างนี้อินเทรนอยู่ เกลียดเจียดูกูมันตกลุกเลยใช่แต่จริงเด็กอย่าไปกล้องเกลียดอยู่ยังไงว่าจนนะ ไม่ใช่เคยได้ขี่รถไฟมันพอกินเลยถึงแกไปเจอตัวแล้วแกไม่ติดตำปลื้มผมไม่ตัวเล่นกับคนใกล้ตัวปลื้มแกไปควังคนว่าโบ้ที่ไปเจอตัวคนเล่นเลยมั้ง พอดีเจ้ามันเดินไปถึงมันบอกโบ้ใกล้ตัวว่าประจวบคีรีขันธ์ชั้น3เฮ้ถึงแกมาไม้ไปถึงก็ไปถึงที่ตำปลื้มแกบอกกันแกว่าผมชื่อนายมิงจบป.4มีเมียแล้ว ใช่แกนึกว่าคนที่มาซื้อคนแกชื่อประจวบนามคุณคีรีขันธ์เลยจบชั้น3เนี่ย แกจบชั้น4มีเมียแล้วชื่อนายมิง แต่งตายโห้งแต่เหล่าเปรต พี่ มันก็เหมือนกูแหละใจ เก่งแต่ได้กัน คอยไอ้โต้นะ มันว่าไปกรุงเทพก่อนเห็นไหมแกไม่ใจได้ลบหลายวันไปอยู่กรุงเทพ มึงลงไอ้โต้มันจะลงไม่ตังเรียกอารถแต่ตังกูยังลุย เห็นไหมครับไอ้ตีกูไม่ครับมันกูไม่รถลบ ไม่รถลบ จอยแกไม่รถลบมึงก็รู้แล้วเจอว่ากูนี่จบจันที่หันจบป.4คนมันกวน แต่จบป.4แล้วแกไรกับไม่รถลบโบไม่เคยไปกรุงเทพมันมารู้เลยแม่มรถเที่ยวกรุงเทพก็มีแต่รถป.1กับรถป.2เพียเด้อ เอาลูกเอา จอยแม่กูจบป.4แล้วกูรังไรแค่รถป.1ไอ้ช่วยว่านกูละ <laughs> ไม่เคกูเคทำไร แล้วมึงในรถรถร้อยกลับรถควาย ไปซื้อตั๋วรถไฟ ซื้อตั๋วรถไฟ ไปซื้อตั๋วรถไฟ กูถามเด็กขายตั๋วว่า เห็นนี่ไม่ทราบว่ารถไฟนี่มีกี่ชั้น เด็กว่ามีชั้น 1 ถึงชั้น 3 มึงขึ้นเลย มึงขึ้นเพื่อกูยืนหนึ่งพักนะ กูจบชั้น 4 ละ อ๋อ แต่ทำพรือได้กลับบ้าน กูซื้อตั๋วหลังคา อ๋อ นั่งไก่อดมาตั้งแต่เพชรบุรีนู่น ปล่อยแรงละ รำคาญกลั้นกว่าป้า ทุกสิ่งทำใจไรก็ต้มเหลือเป็น แต่ฮอกกูเหลืองๆ แกกูเกลียดนักนะ ไอ้โตนี่ฮอกกี่ตายโหง ฮอกกระจายดูนะเพื่อนคุ้ง พวกเองนี่มันสนุกสนาน มั่มปล่อยอย่าเครียดนี่ ระบบเราทำให้คลายเครียด เอาเถอะกูชอบ ครับ ร้อยเจ้าเมืองเมืองนี้กันนี่ กูแรงกันได้เป็นจริง ไอ้นี่เรื่องก็ต้มแปลกๆ แปลกๆ แล้วขี้ลอกเพื่อนกูเกลียดกูทุบยันกัน กูไม่เตะตำรวจไอ้โตว่าดิ ไอ้ต้องไปบ้านเราตะวะ หันเออ ไปบ้านเราตะวะดู ก็ไปกันเลยหมดนะว่าได้ดูเจ้ายังวะที่บ้านวะ ไอ้ไรก็ได้ดูเจ้า เนี่ย มึงปล่อยกูโย่เฉย กูไม่ใช่เคยเห็นตัวจริง